สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณา ไผ่แก้ว นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการ กลุ่มงานกำกับและบริหารระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดศรีสะเกษ ได้รับมอบหมายให้บรรยายเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินจากคลัง การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง การเบิกจ่ายเงินจากคลัง การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วันนี้ประกอบไปด้วย หนึ่ง ภาพรวมระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง พศสองห้าหกสอง สอง หลักเกณฑ์วิธีการเบิกจ่ายเงิน สาม หลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติ และหลักฐานการจ่ายเงิน สี่ การเบิกเงิน เบิกจ่ายเงินยืมราชการ ภาพรวมระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง พศสองห้าหกสอง ภาพรวมระเบียบการเบิกจ่ายเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน และการเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง พศสองห้าหกสอง ประกอบไปด้วย สิบเอ็ด หมวดดังนี้ หมวดที่หนึ่ง ความทั่วไป หมวดที่สอง การใช้งานในระบบ หมวดที่สาม การเบิกเงิน หมวดที่สี่ การเบิกจ่ายเงิน หมวดที่ห้า การจ่ายเงินยืม หมวดที่หก การรับเงิน หมวดที่เจ็ด การเก็บรักษาเงิน หมวดที่แปด การนำเงินส่งคลังและฝากคลัง หมวดที่เก้า การกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี หมวดที่สิบ หน่วยงานย่อย หมวดที่สิบเอ็ด การควบคุมและตรวจสอบของหน่วยงานผู้เบิก มา ได้แก่ พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พศสองห้าหกหนึ่ง พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พศสองห้าหกหนึ่ง นโยบาย National e-Payment Master Plan ในโครงการ e-Payment ภาครัฐ การปรับปรุงระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย คำนิยามเกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐประกอบไปด้วย ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรมหาชน หน่วยงานอื่นของรัฐที่ตามกฎหมายกำหนด ทุนหมุนเวียนที่มีฐานะเป็นนิติบุคคล หน่วยงานของรัฐสภา ศาลยุติธรรม ศาลปกครอง ศาลรัฐธรรมนูญ องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ และองค์กรอัยการ ซึ่งใช้บังคับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสอง เป็นต้นไป คำนิยาม หน่วยงานผู้เบิกหมายความว่า หน่วยงานของรัฐที่ได้รับจัดสรรงบประมาณรายจ่าย และเบิกเงินจากกรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัดแล้วแต่กรณี หน่วยงานย่อยหมายความว่า หน่วยงานในสังกัดของส่วนราชการ ในราชการบริหารส่วนกลาง หรือในราชการบริหารส่วนภูมิภาค หรือที่ตั้งอยู่ในอำเภอ ซึ่งมิได้เบิกเงินจากกรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัด แต่เบิกเงินจากผ่านส่วนราชการที่เป็นหน่วยงานผู้เบิก หลักเกณฑ์วิธีการเบิกจ่ายเงิน หลักเกณฑ์ทั่วไปของการเบิกเงิน หนึ่ง การจ่ายเงินหรือก่อหนี้ผูกพัน ได้แต่เฉพาะที่มีกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ คำสั่ง มติ คณะรัฐมนตรี หรือได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลัง สอง การเบิกเงินเพื่อการใดต้องนำไปจ่ายเพื่อการนั้น การขอเบิกเงินทุกกรณีต้องระบุวัตถุประสงค์ที่จะไปที่จะนำไปจ่าย สาม การขอเบิกเงินทุกกรณี หน่วยงานผู้เบิกมีหน้าที่ตามกฎหมายในการหักภาษี ณ ที่จ่าย สี่ หน่วยงานผู้เบิกเปิดบัญชีกับธนาคารรัฐวิสาหกิจ เพื่อรับเงินงบประมาณหนึ่งบัญชี และเงินนอกงบประมาณหนึ่งบัญชี ห้า การสร้างข้อมูลหลักผู้ขายในระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ตรวจสอบความถูกต้องของคำขอเบิกเงิน ตรวจสอบการจ่ายเงินของกรมบัญชีกลาง ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในปีงบประมาณใด ให้เบิกจากเงินงบประมาณรายจ่ายของปีนั้น เว้นแต่ การกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี ค่าใช้จ่ายค้างเบิกข้ามปี ค่าใช้จ่ายที่ถือเป็นรายจ่ายเมื่อได้รับแจ้งให้ชำระหนี้ การยืมเงินคาบเกี่ยวปีงบประมาณ เงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี กรณีได้ก่อหนี้ผูกพันก่อนสิ้นปีงบประมาณ และเบิกจ่ายไม่ทันสิ้นปีงบประมาณ ตามพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พ.ศ. สองห้าหกหนึ่ง มาตรา สี่สิบสาม วรรคสอง ในกรณีที่ไม่สามารถเบิกเงินจากคลังได้ภายในปีงบประมาณ ให้ขยายเวลาขอเบิกเงินจากคลังได้เฉพาะกรณีที่หน่วยรับงบประมาณได้ก่อหนี้ผูกพันไว้ก่อนสิ้นปีงบประมาณ และได้มีการกันเงินไว้ตามระเบียบที่เกี่ยวกับ การเบิกจ่ายเงินจากคลังแล้ว วรรคสาม การขยายเวลาขอเบิกเงินจากคลังตามวรรคสอง ให้ขยายไปได้อีกไม่เกินหกเดือนของปีงบประมาณถัดไป เว้นแต่มีความจำเป็นต้องขอเบิกเงินจากคลังภายหลังเวลาดังกล่าว ให้ขอทำความตกลงกับกระทรวงการคลังเพื่อขอขยายเวลาไปได้ไม่เกินหกเดือน ค่าใช้จ่ายค้างเบิกข้ามปี ได้แก่เบี้ยหวัด บำเหน็จบำนาญ เงินช่วยเหลือข้าราชการ ลูกจ้าง พนักงานรัฐ ค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการ ลูกจ้างประจำ เงินสำรอง เงินสมทบ เงินชดเชยของข้าราชการ ให้นำค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นมาเบิกจากเงินงบประมาณรายจ่ายของปีปัจจุบัน ค่าใช้จ่ายที่ให้ถือเป็นรายจ่ายเมื่อได้รับแจ้งให้ชำระหนี้ รายการค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นไม่ว่าเดือนใด เช่น ค่าเช่าบ้านข้าราชการ ค่าบอกรับสิ่งพิมพ์ ค่าบัญชีพล โดยสารรถไฟ ค่าขนส่ง ค่าใช้จ่ายเฉพาะเดือนกันยายน ได้แก่ค่าเบี้ยเลี้ยงผู้ต้องหา ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ค่าเครื่องบริโภค อันประกอบด้วยค่าข้าว ค่ากับข้าว และค่าเชื้อเพลิงของผู้ต้องขัง ค่าเครื่องบริโภค อันประกอบด้วยค่าข้าว ค่ากับข้าว และค่าเชื้อเพลิงของคนไข้ นักเรียนพยาบาล และนักเรียนผู้ช่วยพยาบาล ค่าใช้จ่ายเฉพาะเดือนสิงหาคม กันยายน ได้แก่ค่าขยะ ค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า ค่าไปรษณีย์ ค่าโทรศัพท์ ค่าเช่าคู่สาย ค่าติดตั้งโทรศัพท์ ค่าเช่าวิทยุ โทรศัพท์เคลื่อนที่ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการใช้เครื่องโทรสาร เงินยืมคาบเกี่ยว คือการเงินยืมงบประมาณปีปัจจุบันเพื่อไปใช้จ่ายในปีงบประมาณถัดไป หมายความว่าต้องมีเวลาปฏิบัติราชการในปีปัจจุบันคาบเกี่ยวไปในปีงบประมาณถัดไป ระยะเวลาการยืมเงินคาบเกี่ยว เก้าสิบ วันกรณีเดินทางไปราชการ สามสิบ วันกรณีปฏิบัติราชการอื่น นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมของปีงบประมาณถัดไป วิธีการเบิกเงินของส่วนราชการ การเบิกเงินของส่วนราชการ เบิกได้เมื่อหนี้ต้องถึงกำหนดชำระหรือใกล้จะถึงกำหนดชำระ หรือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในปีงบประมาณใดให้เบิกจากเงินงบประมาณรายจ่ายของปีนั้น การขอเบิกเงินของส่วนราชการกรณีซื้อจ้างเช่า หนึ่ง มีใบสั่งซื้อสั่งจ้าง สัญญาหรือข้อตกลง วงเงินตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไป ส่วนราชการจะต้องดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างในระบบ อี จี พี ตามระเบียบ กระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. สองห้าหกศูนย์ และพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. สองห้าหกศูนย์ จากนั้นส่วนราชการจะต้องทำใบสั่งซื้อสั่งจ้างเพื่อจองงบประมาณในระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส เพื่อจ่ายตรงให้กับเจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์รับเงิน สอง กรณีไม่มีใบสั่งซื้อสั่งจ้าง หรือสัญญาวงเงินไม่ถึง ห้าพัน บาท ส่วนราชการไม่ต้องจัดทำใบสั่งซื้อสั่งจ้าง ในระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส โดยจะจ่ายตรงให้กับผู้รับเงิน หรือจะจ่ายผ่านส่วนราชการเพื่อนำไปจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์รับเงินก็ได้ ภาษีหักหน้าที่จ่ายในการขอเบิกเงิน ข้อ สิบเก้า การขอเบิกเงินทุกกรณี หน่วยงานผู้เบิกมีหน้าที่ตามกฎหมายที่ต้องหักภาษีใดๆไว้หน้าที่จ่าย บุคคลธรรมดาที่มีสัญญาจ้างตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป ให้หักภาษีในอัตราร้อยละหนึ่ง หรือกรณีเป็นนิติบุคคลที่มีสัญญาตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไป ให้หักภาษีหักหน้าที่จ่ายร้อยละหนึ่ง ระยะเวลาการขอเบิกเงินจากคลัง กรณีซื้อทรัพย์สิน ค่าจ้างทำของ ค่าเช่าทรัพย์สิน เมื่อมีการตรวจรับแล้วให้ส่งรายการขอเบิกเงินในระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ภายใน ห้า วันทำการนับจากวันที่ได้รับตรวจตรวจรับสินทรัพย์นั้นเรียบร้อยแล้ว หรือได้รับแจ้งจากหน่วยงานย่อย การขอเบิกเงินที่มิใช่การซื้อทรัพย์สิน จ้างทำของ หรือเช่าทรัพย์สิน กรมบัญชีกลางจ่ายตรงให้กับเจ้าหนี้ผู้มีสิทธิ์ ได้แก่ค่าไฟฟ้า ค่าประปา ค่าโทรศัพท์ ค่าการสื่อสาร และโทรคมนาคม ที่ส่วนราชการได้รับเงินสมทบจากข้าราชการ ส่วนราชการหรือหน่วยงานอื่นเพื่อนำไปจ่ายเจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์รับเงินต่อไป หรือกรมบัญชีกลางจ่ายเข้าบัญชีของส่วนราชการได้แก่ เงินสวัสดิการ ค่าตอบแทน หรือกรณีอื่นใด หรือกรณีที่กระทรวงการคลังกำหนดให้กรมบัญชีกลางจ่ายเข้าบัญชี ส่วนราชการ เพื่อให้จ่ายเงินให้แก่ผู้มีสิทธิ์รับเงินผ่านระบบ e-payment โดยอ้างอิงจาก ว หนึ่งสี่ศูนย์ วิธีปฏิบัติในการจ่ายเงิน เดิมทีส่วนราชการจ่ายเงินโดยการเขียนเช็คหรือจ่ายเงินสด แต่ปัจจุบันให้จ่ายผ่านระบบออนไลน์หรือ e-payment การจ่ายเงิน หนึ่ง มีกฎหมายระเบียบข้อบังคับ มติคณะรัฐมนตรี หรือได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลัง สอง เป็นรายจ่ายในการดำเนินงานตามปกติ สาม ผู้มีอำนาจได้อนุมัติให้จ่ายได้ สี่ มีหลักฐานการจ่ายครบถ้วน ห้า ห้ามเรียกใบเสร็จหรือให้ผู้รับเงินลงชื่อรับเงินโดยยังไม่ได้จ่ายเงิน หก กรณีมารับเงินไม่ได้ให้ทำใบมอบฉันทะ กรณีเป็นข้าราชการ ผู้รับบำนาญ หรือบุคคลภายนอกที่ไม่สามารถมารับเงินได้ด้วยตัวเองให้จัดทำใบมอบอำนาจ นี่คือตัวอย่างกรณีที่ผู้รับเงินไม่สามารถมารับเงินได้ด้วยตัวเอง ใบมอบฉันทะสำหรับข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้าง ผู้รับบำนาญเบี้ยหวัด ให้กรอกเอกสาร แล้วก็แนบสำเนาบัตรประชาชน ของผู้มอบฉันทะ และผู้รับมอบฉันทะ กรณีบุคคลภายนอกหรือบุคคลอื่นๆ ให้จัดทำใบมอบอำนาจโดยกรอกรายละเอียด ตามแบบฟอร์ม พร้อมแนบสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับมอบ และผู้มอบ ใบเสร็จรับเงินอย่างน้อยต้องมี ห้า รายการดังนี้ หนึ่ง ชื่อ สถานที่อยู่ หรือที่ทำการของผู้รับเงิน สอง วันเดือนปีที่รับเงิน สาม รายการแสดงการรับเงินระบุว่าเป็นค่าอะไร สี่ จำนวนเงินทั้งตัวเลขและตัวอักษร ห้า ลายมือชื่อของผู้รับเงิน การเบิกจ่ายเงินยืมของส่วนราชการ เงินยืมหมายความว่า เงินที่ส่วนราชการจ่ายให้แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ยืมเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติราชการ ประเภทของเงินยืม สามารถยืมได้จากเงินงบประมาณหรือเงินนอกงบประมาณ เมื่อทำรายเมื่อเจ้าหน้าที่ทำรายการขอเบิกในระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส แล้ว เงินเข้าบัญชีของส่วนราชการ จากนั้นเจ้าหน้าที่การเงินจะจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์รับเงินตามสัญญาเงินยืม โดยจ่ายผ่านระบบ e-payment ซึ่งก็คือระบบ เค ที บี Corporate Online ในปัจจุบัน เงื่อนไขการจ่ายเงินยืม หนึ่ง ให้ยืมเฉพาะเท่าที่จำเป็น สอง ห้ามให้ยืมครั้งใหม่ ถ้าหากยังไม่คืนเงินเก่า สาม การจ่ายเงินยืมเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการในราชอาณาจักร ไม่เกิน เก้าสิบ วัน เว้นแต่ขอตกลงกับกระทรวงการคลัง รายจ่ายรายการที่เบิกจ่ายเป็นเงินยืม ได้แก่ หนึ่ง รายการค่าจ้างชั่วคราว สำหรับค่าจ้างซึ่งไม่มีกำหนดจ่ายเป็นงวดแน่นอนเป็นประจำ แต่จำเป็นต้องจ่ายให้ลูกจ้างแต่ละวันหรือแต่ละคราวเมื่อเสร็จงานที่จ้าง สอง รายการค่าใช้จ่ายค่าตอบแทนใช้สอยและวัสดุ สาม งบกลาง เฉพาะที่จ่ายเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตร เงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราว ที่ไม่ได้กำหนดจ่ายเป็นงวดที่แน่นอน สี่ งบรายจ่ายอื่นๆที่จ่ายในลักษณะเกี่ยวกับวงเล็บหนึ่งและวงเล็บสอง การส่งหลักฐานการจ่ายและเงินเหลือจ่ายที่ยืมไปถ้ามี หรือการส่งเอกสารเพื่อชดใช้เงินยืม หนึ่ง การเดินทางไปประจำสำนักงานประจำในต่างประเทศกับภูมิลำเนาเดิม ให้ส่งเอกสารชดใช้เงินยืมทางไปรษณีย์ลงทะเบียน ภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับเงิน สอง การเดินทางไปราชการอื่นไปราชการต่างประเทศชั่วคราว ให้ส่งเอกสารเพื่อชดใช้เงินยืมภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันกลับมาถึง สาม ปฏิบัติราชการนอกจากหนึ่งหรือสอง ให้ส่งเอกสารชดใช้เงินยืมภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ได้รับเงิน สี่ มีการคืนเงินเหลือจ่ายแต่มีเหตุให้กระทรวงการคลังทักท้วง ให้ส่งเอกสารชดใช้เงินยืม ที่ได้ดำเนินการแก้ไขแล้วภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้รับการทักท้วง หลักฐานการรับเงินคืนเงินเหลือจ่าย ให้รับเงินคืน โดยระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี-Payment หลักฐานการรับเงินคืน เงินยืมเหลือจ่าย ให้ปฏิบัติตามแบบที่กรมบัญชีกลางกำหนด วิธีปฏิบัติในการจ่ายเงิน ผ่านระบบ อี-Payment ข้อยกเว้นการจ่ายเงินเป็นเช็คหรือเงินสด ให้กระทำได้เฉพาะกรณีที่มีเหตุขัดข้อง หรือมีความจำเป็นเร่งด่วน ซึ่งไม่สามารถดำเนินการจ่ายผ่านระบบ อี-Payment ได้ การจ่ายเงินผ่านระบบ e-payment ได้แก่ การจ่ายเงินสวัสดิการ ค่าตอบแทน ค่าจ่ายซื้อทรัพย์สิน ค่าจ้างทำของที่มีมูลค่าต่ำกว่า ห้าพัน บาท การจ่ายเพื่อชดใช้เงินทดลองราชการ การจ่ายเงินยืม การจ่ายเงินตามสัญญาจ้างเหมาบริการ การจ่ายชำระหนี้บุคคลที่สามที่มีกฎหมายอนุญาตให้จ่ายได้ ซึ่งหน่วยงานจะต้องให้ผู้มีสิทธิรับเงินกรอกแบบแจ้งความประสงค์ในแบบแจ้งข้อมูลการรับโอนเงินผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online เพื่อเก็บเป็นฐานข้อมูลใช้ในการโอนเงินต่อไป อ้างอิงตามว หนึ่งสี่ศูนย์ ลงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หกสาม เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติในการจ่ายเงิน การรับเงิน และการนำเงินส่งคลังหรือฝากคลังของส่วนราชการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-payment วิธีปฏิบัติในการรับเงินผ่านระบบ e-payment ข้อยกเว้นการรับเงินเป็นเช็คหรือเงินสดหรือเอกสารตัวแทนตัวเงินอื่นให้รับได้เฉพาะกรณีที่มีเหตุขัดข้องหรือมีความจำเป็นเร่งด่วน ซึ่งไม่สามารถรับผ่านระบบ e-payment ได้ เครื่องมือสำหรับการรับเงินผ่านระบบ e-payment ได้แก่เครื่อง อี ดี ซี แบบแจ้งการชำระเงิน หรือ คิว อาร์ Code การรับเงินผ่านระบบ e-payment ได้แก่การรับเงินรายได้แผ่นดิน รายได้เงินนอกงบประมาณ เงินเบิกเกินส่งคืน เงินเหลือจ่ายปีเก่าส่งคืน โดยมีเครื่องมือในการรับเงิน ดังนี้ หนึ่ง รับเงินแบบผ่านแบบแจ้งการชำระเงิน หรือใบคอมโค้ด สอง รับเงินผ่านเครื่อง อี ดี ซี ด้วยบัตรเงินสด บัตรเดบิต หรือบัตรเครดิต สาม การรับเงินผ่าน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารต่างๆ การใช้งานผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารจะต้องใช้ผ่านโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟน รายงานคงเหลือประจำวันให้ทำทุกวันที่มีการรับเงินสด เช็ค เอกสารแทนตัวเงินอื่น การเก็บรักษาเงินของส่วนราชการ ให้เก็บในตู้เหล็กอันมั่นคง มีกุญแจอย่างน้อยสองดอก ลักษณะต่างกัน จำนวนอย่างน้อยสองสำรับ คือเก็บไว้ที่กรรมการ ท่านละหนึ่งชุด และฝากเก็บไว้ในลักษณะหีบห่ออีกหนึ่งชุด ตั้งไว้ในที่ปลอดภัยในสำนักงาน การนำเงินส่งคลังหรือฝากคลัง การกำหนดเวลานำเงินส่งคลังหรือฝากคลังของส่วนราชการ หนึ่ง ได้รับเงินเป็นเช็คหรือเอกสารแทนตัวเงินอื่น ให้นำส่งคลังอย่างช้าภายในวันทำการถัดไป สอง การรับรายได้แผ่นดินที่รับเป็นเงินสด ให้นำส่งคลังอย่างน้อยเดือนละครั้ง ถ้าเกิน หนึ่งหมื่น บาทให้นำส่งโดยด่วนไม่เกิน สาม วันทำการ สาม เงินรายได้แผ่นดินที่รับด้วยระบบ e-payment ให้นำส่งคลังภายในวันทำการถัดไปหรือตามที่กระทรวงการคลังกำหนด กำหนดเวลานำส่งคลังหรือฝากคลังของส่วนราชการ สี่ เงินเบิกเกินส่งคืน เงินเหลือจ่ายปีเก่าส่งคืนที่รับเป็นเงินสดหรือเช็ค ให้นำส่งภายใน สิบห้า วันทำการนับจากวันได้รับเงินจากคลังหรือได้รับเงินคืน ห้า เงินเบิกเกินส่งคืน เงินเหลือจ่ายปีเก่าส่งคืนที่รับผ่านระบบ e-payment ให้นำส่งคลังภายในวันทำการถัดไปหรือตามที่กระทรวงการคลังกำหนด หก เงินนอกงบประมาณที่รับเป็นเงินสด ให้นำส่งคลังอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง เจ็ด เงินนอกงบประมาณเบิกจากคลังเพื่อรอการจ่าย ให้นำส่งคลังภายใน สิบห้า วัน นับจากวันรับเงินจากคลัง การนำเงินส่งคลังหรือฝากคลังผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online ส่วนราชการเปิดบัญชีสำหรับการรับเงินหรือ Bill Payment หรือบัญชีเงินฝากธนาคารอื่นๆที่ส่วนราชการใช้ในการรับเงินตามที่กระทรวงการคลังกำหนด หรือที่ได้รับอนุมัติจากกระทรวงการคลัง ประเภทการนำเงินส่งคลังหรือฝากคลังผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online ได้แก่รายได้แผ่นดิน รายได้แผ่นดินแทนกัน เงินนอกงบประมาณฝากคลัง และเงินนอกงบประมาณฝากคลังแทนกัน การดำเนินการนำเงินส่งคลังหรือฝากคลังผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online หน่วยงานจะต้องตรวจสอบยอดเงิน จากบัญชีธนาคารทุกครั้ง ก่อนเลือกหมายเลขบัญชีเงินฝากธนาคาร ระบุประเภทจำนวนเงินที่จะนำส่งคลังหรือฝากคลัง เพื่อนำส่งเงิน เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของกรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังจังหวัด เพื่อรับเงินของหน่วยงานภาครัฐ จากนั้นให้พิมพ์หน้าจอการทำรายการสำเร็จจากระบบ เค ที บี Corporate ทุกครั้งเพื่อการตรวจสอบ เมื่อสิ้นวันทำการให้ตรวจสอบการนำเงินส่งคลังหรือฝากคลังจากเอกสารที่พิมพ์จากหน้าจอการทำรายการสำเร็จ และรายการสรุปความเคลื่อนไหวทางบัญชี หรือ e-statement Account Information ก็ขอจบการบรรยายในหัวข้อการเบิกจ่ายเงินจากคลัง การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง หากมีข้อสงสัยประการใดสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ สำนักงานคลังจังหวัดศรีสะเกษ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า ขอขอบคุณค่ะ